แล้วอย่างนั้น
ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
ต่อไปก็ท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรับชมรับฟังการแข่งขันนะครับตะกร้อลอดห่วงรอบ
วันนี้นะคะ วันที่ยี่สิบสี่เมษายนนะคะ เป็น รอบคัดเลือกนะคะวันสุดท้ายนะคะ
คัดเลือก คณะแรกคือสุดท้าย
เดี๋ยววันนี้ค่ะ จะได้รู้แล้วว่าทีมอะไรเข้ารอบนะคะ
ของรอบคัดเลือกนะครับของทีมมะกอกน้ำ รายนามผู้เล่นหมายเลขหนึ่งคุณสมพงษ์อิดพึ่ง
สวัสดีทุกท่านค่ะ ภาพเสียงคมชัดดีไหมคะ ขอสอบถามนิดนึง
หมายเลขสองคุณวัชรากรสดนวล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้เล่นหมายเลขสี่นะครับคุณกำพลลิ้วโลสกุล
สวัสดีคุณกิติคุณนะคะ คุณฉลอง
ผู้เล่นหมายเลขห้าคุณอัมพล
พี่วีระสว่างอารมณ์นะคะ
ละไม้กุล
คุณสมศักดิ์ขำมี คุณสุราช
ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดคุณสหพัฒน์
ถาวกรนะคะ
อบถม
อบตมันสวัสดีค่ะ
ผู้เล่นหมายเลขแปดคุณอนันต์พุ่มแจ่ม
พี่ต้อยอินเตอร์สวัสดีค่ะ คุณธินกรนะคะคุณสุ
ผู้เล่นหมายเลขเก้าคุณสักกลินจุ้ยประเสริฐ
ภชัยลีเทียน นครปฐมพรุ่งนี้ชิงกับชลบุรีนะคะ
อ่ะวอร์มสองนาทีครับ แหมวันนี้เป็น
คุณปัททีสวัสดีค่ะ
ผู้เล่นบ้างนะพี่นันนะวันนี้ฟังผมพากบ้างโอเคนะผมพากพอได้ไหม
สวัสดีค่ะ พี่เหลิม
โอเคนะอ่า
ชยาวัฒาโนนะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าบอกว่าพากไม่ดีพี่มาพากเดี๋ยวผมลงไปเล่น
หนึ่งสวัสดีครับ
โอเคนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดก็ปิดตำนานไปอีกหนึ่งคณะสำหรับสายภูทรนะ
ยินดีกับอาจารย์สนด้วย ยังค่ะยังไม่ได้ชิงเดี๋ยว พรุ่งนี้ชิง
ไม่มีใครเอาละ
สวัสดีคุณสนธยานะคะ
โจโจ้กูเข้ากีบเมฆไปละตอนนี้
หัวใจจะวาย หัวใจแอดมินก็จะวายค่ะ
ได้ข่าวว่า ไปอยู่กัมพูชาหรือไงนี่แหละไอ้พี่นั้น
สวัสดีคุณมาริวันนะคะ ขอให้ได้เหรียญทอง
พี่โจ้นะเขาบอกว่าจะไปกัมพูชาเขาบอกว่าจะไปเอาสมเด็จฮุนเซนหรือไงนี่แหละ
สาธุค่ะ ได้ ได้ไหมไม่รู้อะค่ะ แต่ก็
กะว่าองค์นั้นน่าจะได้เยอะ
นักกีฬาก็จะทำให้ดีที่สุดอะค่ะ
ถ้าจะรอดต้องไปกัมพูชาอย่างเดียวชั่วโมงนี้
แต่ถ้านั่นก็คือ ของเราน่าจะเป็นรอง
อ่ะผ่านไปผ่านมาขอเชิญชวนเจริญศรัทธาครับ
แต่ก็จะสู้ค่ะ
พุทธศาสนิกชนคนใจบุญทุกๆท่าน เดินทางเข้ามาสู่เนื้อบุญวัดไร่ขิงพระรามหลวงนะครับค่ำคืนนี้ เวทีดนตรีฝามือก็จะเป็นอาจารย์ไข่มาลีหัวหน้า แล้วก็ด้านนี้จะเป็นตะกร้อลอดห่วง ด้านข้างนอกจะเป็นเวทีกลาง
เอ้ย
การแสดงร้องเพลงแล้วก็ลูกทุ่งรุ่นเก่าๆของทางวัดที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับชื่นชอบเป็นพิเศษ
พี่ หุ่นแล้วก็ขึ้นมาเลยอะ อยากจะบ้าตาย
สำหรับค่ำคืนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ
วันนี้ตุกกำลังไปดูไอ้นี่
มาดูมาชมกัน ถ้าได้สามครั้งไม่มี
ส่งเกม ผมก็ไม่รู้ว่ากล้องทีวี
ไฟบ่วงนะครับผมบอกไว้ก่อนทุกคณะโปรดทราบ
จับได้งง
ยกเว้นประเภทกอไก่
อุ้ยเราก็ไม่รู้ส่ง mini heart อยู่กับแตมอย่างนี้ด้วยส่งกันนึกว่ากล้องมันต้อง pan ไปสนามนู้นหรืออะไรอย่างนั้นอะยืนส่ง mini heart จะแตมแบบโอ้ปัญญาอ่อนมากอะ แม่ไม่รู้ว่ากล้องมันจับ โอ้ตายมากูทำอะไรลงไปวะ แล้ววิ่งนะตัวตุกตอกตุกตอก
ที่นี่ดีอย่างนะพี่นันนะมีเพลงฟังด้วย
บอก ตัวใหญ่มากอะ ฮะ
ได้ยินไหมเมื่อกี้
อุ้ย
เออเขาร้องว่าไงนะ
และไอ้นี่เขาก็เรียก
มันเปิดอีกแล้ว
นั่นแหละ เราก็วิ่งไปโอ้โห
อ่าภาพยนตร์ เอาละ
เขาอยู่ช่องทีวี
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะของเราก็ตามสภาพ
สวัสดีค่ะประตูรีโมทนะคะจ่านึกสวัสดีค่ะ
เอาดังแค่นี้พอนะพี่ดุลเดี๋ยวแน่นหน้าอกกันหมด
พี่แฉกพระเครื่องสวัสดีค่ะคุณอ้นแปดริ้วนะคะ
นี่ผมเปิดแค่ ขีดเดียวนะถ้าผมเปิดอีกคงขาดหมดละ
คุณพรธรรมนะคะ คุณสมพงษ์
อ่าโฆษณาของไปในตัวใครต้องการอยากจะจัดงานจัดการก็
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเท้งคุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดีคุณบรรจบนะคะคุณพินโยนะคะคุณวิจิตร
ติดต่อโฆษกบ้านลาดได้เลยครับติดต่อโดยตรงนะ ครบเครื่องเรื่องตะกร้อ
สวัสดีค่ะพี่น็อต
มีทั้งไฟ
เสียงชัดภาพชัดนะคะ
เครื่องเสียง
คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะคุณเอพร้อมมิตร
อุปกรณ์ตั้งบ่วง แล้วก็ นักตะกร้อระดับลากย่าขึ้นไปยันระดับทีมชาติระดับสโมสร
น้องแป้งสวัสดีครับ แป้งชวิสานะคะ
ท่านจะดูคนไหนท่านชี้มาได้เลยครับอย่าดูคนที่ตายไปแล้วแค่นั้นแหละเพราะว่าเราตามมาไม่ได้
นักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ ศิลปะชัยเกิดสว่างคนบ่อสร้าง
อ่า ว่าไงครับคุณลุง
คุณจรินใจซื่อนะคะคุณชัชวาน
อ่าลุงพาดแทนผมนะ ได้ไหม
คุณ
โอเคไหมเยี่ยมนะอ่า
พฤหัสแจ่มเที่ยงตรงนะคะ เด็กดับเพลิงคุณเนตรสำโรง
เอาละ จะได้ดูดีลุงเดี๋ยวดูตะกร้อนะไม่ใช่หันมาดูผมพาก
ออฟคุณเดช คุณธนิตสวัสดีค่ะ
ไอ้กอ นี่นี่แฟนพันธุ์แท้กู
คุณสุวรรณสวัสดี
ลุงนี่เสื้อลายเขียวนี่เฮ้ ตะกร้อวอร์มตั้งนานเลยนะเออไม่ดูเลยดูกูดูกูพาก
คุณธวัชชัยบูรพล
ดูกูพูดอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูจะครอบให้อยู่เลยเดี๋ยวก่อน เออ
อาโกขอบ
ฮะ
ขอบคุณพี่โกได้แล้วไลฟ์แล้ว
เออ
ขอบคุณพี่โกได้แล้ว
เอาไว้ ตอนนี้แหละแม่โกตะนันไม่มีเองก็เข้ารอบเฉยเลย
สวัสดีค่ะคุณทรงพงษ์นาแก้ว
เอาละพี่รุ่นทีมบางยะแพรกเขาเข้ารอบแล้วนะรู้เปล่าอ่าเข้าแล้วนะอยู่ที่ทีมพี่นี่แหละอ่ะจับลูกครับ
สวัสดีครับเอกวีลื่นพาลา
จำตัวก็ถือว่ากันเสาเยาแย่กันนะลุงนะ
ใบอะ โอ้ ใบอะ
หยอกแล้วกันถือว่าหยอกลุงถ้าทานน้ำดีนะผมให้ลุงคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวแต่ลุงต้องเอานาฬิกามาแลกครับผม
โกใบอะใบรายชื่อ
แต่ชื่ออยู่ไหน ให้ไปแล้ว
ไม่ได้ให้
แต้มแต้มเอารายชื่อไว้ไหนอ๋ออยู่นี่นี่แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ้โห เอาไปเนี่ย เออโกทำไมคุณไม่นั่งตรงกลางนี้
อ่ะชุดนี้นะครับบอกแต้มก่อน ไล่แปดร้อยสี่สิบห้า
ไม่เข้าใจ
นะพี่ดุลนะไม่ผ่านตกรอบไม่ต้องพูดราคาอื่นเลยไม่ผ่านตกรอบพร้อม
กลัว กลัว กลัวเครื่องเสียงหายอ่ะ
ปรบมือครับเริ่มทำการแข่งขัน
นั่งนั่งใกล้ๆตะโกนคุย
กดเวลาทันทีครับ
นั่ง
เริ่มแล้วตอนนี้แต่ละสามครั้ง สิบห้าคะแนนครับได้แต้มผู้เล่นหมายเลขสอง
ลูกอะไรเนาะ
เอาละลูกไหลผู้ชมในออส อ่าเรียกในคิงมาหลายงานแล้วชื่อออสใช่ไหม เออแล้วมึงก็ไม่บอกกูเลยกูก็เรียกชื่อคิงมาประมาณแปดร้อยสนามเลยโก วันนั้นเห็นใครบอกนะ อีชื่ออะไรนุกูลใช่ไหม
วันนี้
พอลากกูเข้าไปข้างหลังกูนึกว่าจะทำอะไรกูก็บอกคนนี้ชื่อออสไม่ได้ชื่ออะไรนะผมบอกลูกกูลไงกูไม่อยากรู้จัก กูเออมึงก็บอกดิกูไม่ได้ชื่อคิง
โก โก
เอาละตั้ง
มีแต่คนบอกว่าวันนี้สุดยอด
เอาละตั้ง
มีแต่คนบอกวันนี้สุดยอด
โอ้วันนี้ใครก็ชมโฆษกในไลฟ์สดว่าสุดยอดแล้วก็มีด่าอีกหลายคนแต่ไม่ได้ด่ากูนะ
หัวใจจะวาย สวัสดีค่ะคุณเนตรสำโรง
เอาละ เออขยับไปเยื่อน
คุณสัมพันธ์คุณพิจิตรสวัสดีค่ะคุณสุชาติกล้าหาญนะคะธนกร
เออไหล คิงกินน้ำก่อนเว้ยคิงเว้ย นี่นี่น้ำนี่เออหมกตัวอยู่แต่ในบ้านหนวดเข่าเฟิร์มเลยเว้ยคิงเว้ยไหลบวงบวงโอ้โหไอ้ต้มยังมีเวลาไปแดกเบียร์ไก่เปาอีก เออ เอาละ
คุณเรียก
โอ้ลมไม่มีโชคดีเว้ย
คุณเรียกใครคิง
ข้ามกลับไปอีก
บอกเขาไม่ได้ชื่อคิง
เออค่อยๆนี่นี่นี่ไอ้เบอร์สองนี่ชื่อออส โอ้โหมีออสหลายคนนะ ไปกันไปครับเบอร์หนึ่ง ข้ามกันไปนะแกะสิบคะแนนครับได้แต้มเบอร์หก โอ้วันนี้ของดีผู้ชม
ลูกอะไร
เออลูกหัวเบอร์หก เอาละไหลสิบห้า ข้ามกันไปนะต้อม สบายสบายครับโชคดีนะพี่รุนลมไม่มีเลยนะแต่ต้องเข้ารอบผมบอกให้
เห็นเห็นเวลานะคะ วันนี้ลมไม่มี
แต่วันนี้ถ้าเป็นไปได้นะแกะเอาก่อนนะเดี๋ยวลมมาแล้วเตะไม่ได้นะถ้าไปเล่นไปบางแก้วเมื่อคืนหงายท้องปางงานเลยผมบอกให้
ลมแรงที่สุดอะ
หมาบ่วงสิบห้าแซงเอาโอ้โหเสร็จตอนนี้ยังดีอยู่ครับผมบอกให้อย่าทำชะล่าใจนะข้ามกันไปโว้ยสิบคะแนนในตีใส่น้อย นี่จักรินจุ้ยพันเสิร์ชชอบผู้ชมนี่นิ่มนวลนี่จังหวะจะคนเยี่ยมผู้ชมอ่าไปได้ไปได้
เขาพูดได้ไหม
ชื่นชอบชื่นชอบพูดได้เลยครับแอดมินครับสัตยายครับฟังไปสัตยายก็ฟังไปเลยเยี่ยมครับพี่อนันต์
ลูกอะไร ลูกอะไร
อนันต์พุ่มแจ่มผู้ชมสิ่งหลายวันนี้ลูกหัวหัวหรือไหลว่าบังพอดี
ลูกอะไร
หัวครับได้แต้ม เอาละตั้งมา
ใช่เขาถามว่า
ได้ก็ไปสิบห้า
ถามว่าเบอร์เก้าอ่ะพูดได้
ช้าไปช้าไป
เบอร์เก้าอ่ะพูดได้ไหมเปล่า
ไหลสิบห้าคะแนนครับได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีโอกาสมีโอกาสเบอร์แปดอยู่ข้างๆพี่นันอยู่ข้างๆไอ้ตีชวนมันคุยมั้ง ตั้งแต่ภาคตะก้อมากูยังไม่เคยเห็นพูดเลยตีมึงอะ
เอฟ ซีถาม
พูดเหมือนไอ้พิกุลจะล่วงจะมาจากปากเลยมั้ง
เอฟ ซี ฝากถามกัน
เออไอ้ตีที่ เอฟ ซี พี่เขาฝากถามนะร้อยกว่าคนแล้วเขาถามว่าพี่สนในตีนี่มันเป็นใบ้มาบอกกูไม่รู้อะเออเดี๋ยวกูถามให้แล้วกันแต่หูไม่น่าหนวกพอกูพูดแล้วมันยิ้มน่าจะไปได้ หูไม่หนวกแน่ผู้ชมแต่ที่แน่ๆนะขาไม่ได้ขาด อ่าบอกบอกแฟนๆในดูที่ไลฟ์สดผมด้วยบอกเขาด้วยอ่าได้แต้มตายห่าทีนี้ลุงไม่ดูฟังกูแล้วแม่งดูตะกร้ออย่างเดียวกูจะคุยกับใครวะเนี่ย อ่าลุง หันมาคุยกับผมนี่ นั่นไปสนใจกับตะกร้อยังไงเขาก็เข้ารอบชุดเนี้ย ตอนนี้ลมยังไม่มาเดี๋ยวถ้าลมมานะบ้านใครบ้านมันผมบอกให้เดี๋ยวเถอะระวังให้ดีแปลกันไป เอาละสิบคะแนนออส ใจเย็นนะพี่นั้น
ตอนนี้เก้าสิบคะแนนค่ะ
แหมมาสายภูทรบ้านเรานี่ถ้าบอกไฟไม่แจ่มนี่ตบปากแตกเลยนะบอกไว้ก่อน
สวัสดีคุณสุพจน์นะคะมาริแย้ม สันติภาพสวัสดีค่ะ
เออขยับขยื่น
คุณลงเหรอคะ
เอาละช้าไว้
บ้านช่างหล่อ
นี่ต้องเบอร์สี่ครับผู้ชม
สุวัฒน์คุณสุวัฒน์ม่วงนุ่มนะคะคุณปาตองนะคะ
ในสนามต้องเก่งเลยนะพี่ต้อมนะไม่ใช่เก่งแต่แค่ข้างนอกอย่างเดียว
คุณมนตรีศรีจงใจ
นี่ไหลสิบห้า
สวัสดีค่ะพี่อ้อคุณนพดลคงแถวทองนะคะ
เอาละช้าไว้ จับหน้าเท้าเฮ้ยวันนี้รัศมีแขมาปะ
นักกีฬาทีมชาติไทย
มาไหม ไม่มา
อยู่ในไลฟ์
พออยู่ในไลฟ์ โอ้โหช้าช้าไว้
ใช่วันนี้ไม่มีลม
โอ้หลังยี่สิบ
วันนี้ไม่มีลมเฉยเลย
ใส่เลยนะสิบคะแนนครับเบอร์แปดได้แต้มชุดนี้ถือว่าถูกกติกานะไม่มีตัวหลีกลงทำการแข่งขันถือว่าโอเค
สวัสดีคุณนิรุตน้อยพิทักษ์ค่ะ
ได้สิบห้า
คุณนันทวัฒน์คุณวิรันคุณไพบูลย์นะคะ
เบียดเอาบังเปิ้ลวรวุฒิพิราคุณไปนั่งดูอยู่ข้างหลังนู่น
คุณสัมพันธ์ คุณพิสิทธิ์
อ่าคันตีนไม่พี่เปิ้ลลงชุดนี้มีโอกาสเข้ารอบแต่ลงชุดต่อไปผมไม่รู้นะบอกไว้ก่อนเพราะว่าแต้มมันดุเหลือเกิน
สวัสดี สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ
สำหรับค่ำคืนนี้ หลักร้อยนะผู้ชม
ยังไงก็ได้สวัสดีค่ะ
ได้ก็ไป ตีเอาละออดตั้ง
ตอนนี้หนึ่งร้อยคะแนน
ข้ามกันไปตี
คณะแรกนะคะ
พับเพียบ
สำหรับ
ลื่นนะระวังตีระวัง
มะกอกน้ำนะคะ
เออระวังระวังคนไหนยืนก็เคลียร์ให้มันเป็นแว่นเป็นบอมวะหกมาเอาละช้าไว้ เออค่อยๆกลับขอบพระคุณครับหมดเปล่าที่ซื้อของมาฝากโฆษกอ่ะเปล่าเดินผ่านนี่ฮะเอ้ยนึกว่าซื้อของให้กูแดกตายหายก็เดินเลยไปนู่น
ป้า
ข้ามก็ไปอีก
ป้าบอกให้มันเล่นเองเล่นเอง
เป็นไงก่อนแม่มีเหรียญเงินมีปอกคอแล้วเป็นไงเยี่ยมเออค่อยๆค่อยๆดักหน้าเท้าไว้
สวัสดีค่ะพี่ต้อยเพชรเกษมสวัสดีค่ะ
สวยครับกับสวัสดีแฟนๆที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะ
คุณชนะรัก
อ่ะมาแล้วไงกูบอกแล้วไงสิ่งที่ไม่ต้องการในโกมาแล้ว
มาแล้วลมมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีลม
เอ อยุ่งละเดือดร้อนละที่ไม่เตะกันเข้าไปทีนี้ยุ่ง เออเอาเตะเออสิบคะแนนแต่ไม่ไม่รอดผู้ชมเพราะว่าชุดนี้กระดูกกระเดี่ยวนี่ผมบอกเลยนะโอ้โหสบายสบาย
สวัสดีค่ะ
กลับเคลื่อนมา
โอ้โห
ประคับประคองไว้ตีไว้
มาแล้วลมมาแล้ว
เอาละสองตั้งใครจะไปปิดทองหลวงพ่อวัดไร่ขิงด้านนู้นก็
สวัสดีค่ะพ่อคุณทวีศักดิ์สวยนุนะคะ
ขึ้นรถนะครับของทางวัด
จากแม่ฮ่องสอน
ได้สิบห้าคะแนนที่จัดเตรียมไว้ให้
เต็ม
กับก็อยู่หลังท้าวเวสผู้ชมนะเราไปขอโชคขอลาภองค์หลวงพ่อไร่ขิงกันแล้วก็นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณของวัดไร่ขิงสีเหลืองอลามเหลืองทองผู้ชมนะนี่นะครับหน้ากราบไหว้ อ่าขยับ
สวัสดีนะคะคุณวีระสว่างอารมณ์นะคะ
โค้งหลังยี่สิบ ข้ามกับไปพี่นันสิบคะแนนครับเบอร์แปดได้แต้ม
ป้า หัวเหรอ
หัวเบอร์แปด
เต็ม
หัวเต็มตั้งได้เลยนะครับเก้าอี้ของทางวัดที่จัดเตรียมไว้ให้วันนี้เป็นเก้าอี้ของทางวัดไร่ขิงที่เตรียมมาให้เรียบร้อย
พี่วีระบอกว่าเชียร์อยู่ที่เมืองกาญ
เอาละตั้งมา ครับขอบพระคุณพี่วีระรัศมีแขสว่างอารมณ์นะครับตอนนี้เชียร์อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
รางวัลโคศกเก่งมากขอบคุณค่ะ ลูกอะไรวะ
นี่หัวสิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขเก้าเต็มตีหัวเต็มไว้
เต็ม สวัสดีค่ะคุณนิรันดร์นะคะเอฟซีจากชลบุรีนะคะ
หมาบ่วงสิบห้าคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขเก้า เริ่มเข้าเริ่มเข้า มีโอกาสผู้ชม
สวัสดีนะคะอบตน้อย
ตอนนี้ไล่แปดร้อยสี่สิบห้าไพพลินของพี่โก้วัดอินเขาทีมสอง
สวัสดีนะคะพี่อุ๊คุณทวีชัยทดแทนนะคะ
อ่าขยับ
สวัสดีค่ะ
มันต้องมีใครเข้าทีมตกทีมนะพี่วัดวันนี้นะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
สุวัสด์มาสองมาขอกหนึ่งสุวัสด์หนึ่ง
มะกลางวันโคศกเก่งมาก ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะเข้ารอบสองทีมก็ไม่ว่ากันชิงชนะเลิศวันที่ยี่สิบห้า
สวัสดีนะคะคุณโสพลจ้อยพึ่งพร
วันพรุ่งนี้ เอาละตั้งมา
พี่ออสนะคะสิทธิ์ปู่แพรนะคะ
ได้นะพี่ต้อมนะ ติดปูแพ้อยู่อันดับหนึ่งเลยนะพี่นนท์เก้าสองศูนย์
สวัสดีค่ะพี่ยาว
อันดับสองนี่ห้วยภูในกี่เก้าร้อยยี่สิบเหมือนกันนับลูกแพ้
แอดมินสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
สิบคะแนนก็เบอร์ห้า
หัว
อันดับสามเทศบาลบางยะแพรกเก้าร้อยแต้มโอ้โหแต้มไปไงโกเบียดไหมอันดับสี่แปดสี่ห้าแล้วก็ชุดนี้ละจะเตะเสียบตรงกลางเลยเออถ้าเตะผ่านเก้าสองอยู่ที่หนึ่ง ชิงวันพรุ่งนี้กันนัดสุดท้าย
ลายเต็มลายเต็ม
ลายเต็ม ลายในออสใช่ไหมสิบคะแนนครับเบอร์สอง
เบอร์สองอ่ะ
โอ้โหชุดนี้สะกดลมวัดไร่ขิงอยู่หมัดเลยวะ
เชียร์อยู่การคุณแอนนะคะ
เอาละตั้ง ข้ามกลับไปเบอร์สอง
ใจคุณใจรักสวัสดีค่ะ
ลาย สิบห้าแต้มอ่าเบอร์เก้าเบอร์เก้า
แอดมินสวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่รับชมนะคะ
ได้แต้มได้แต้ม แต่กลับไปสอง ลายสิบห้าโอ้โหง่ายไปหมดไว้ตีไว้
สวัสดีค่ะ
ยาวไปยาวไป สองร้อยยี่สิบห้า
คุณสุภวิทย์สวัสดีค่ะ
ลายสิบห้า เออช้าไป พับเพียบเรียบร้อยประมาณแปดลูก
แอดมินไม่ได้เอ่ยชื่อท่านใดก็ขออภัยนะคะแต่ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แปด ประมาณแปดลูกขอก่อน
ที่เข้ามารับชมนะคะ
อ่ะแปดนาทีเศษ
ตอนนี้แปดนาทีนะคะสองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้า สบายสบายผู้ชมค่ำคืนนี้ อ่า
แต้มดีนะคะ
รถนะครับผู้ชมผ่านไปผ่านมาจะข้ามฝั่งนู้นมาฝั่งนี้หรือว่าจะข้ามฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นก็ระมัดระวังกันนะสายฝ่าหน้าหลัง อ่าสิบคะแนนพี่ต้อม หลงไม่มีในวันนี้น่าจะโชคดีหมดเข้ารอบหมดอ่าขยับ เอาละตั้งมาโอ้บังถ้าลมนิ่งแบบนี้พันร้อยสามสิบไม่น่ารอดไว้บังไว้ เออ
บางยาแพรกเตะไปแล้วค่ะเข้ารอบค่ะ
ไหล สิบห้าคะแนนครับ ได้แต้มนี่นี่มีโอกาสมีโอกาสผู้เล่นหมายเลขหนึ่งนี่โต้งขุนจันทร์ป๊าบปัง ไหลกันไปบังเป็ด
เดี๋ยวบางยาแพรกมาเตะอีกทีพรุ่งนี้นะคะ
เอาละช้าไว้เยี่ยม ช้าไว้ดี
เข้ารอบนะคะบางยาแพรก
เอาละวันนี้เจอผ้าพวกหัวลงอัคระของในเป็ดวัดสังกระจาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศมาเชียร์กันได้นะคะ ท่านใดเป็น
ลุยเลยเป็ด
เอฟซี ทีมไหนมาเชียร์กันได้เลยนะคะ
ฮือสิบห้าไอ้ผืนนี้ที่คาดลงไปเจอกับผมแมทที่กรุงเทพใช่ปะ
เดี๋ยวแอดมินจะลงให้ดูหน้าเพจนะคะว่า ทีมอะไรจะเข้ารอบมั่ง
ใช่ไหมโธ่กูบอกแล้วไงของกูมันแรงกว่าเออโธ่ของกูวัดบางแก้วเว้ยอาจารย์พร
โกพี่โต้งเรียก โกพี่โต้งเรียก
เออ ฮะ เอาละตั้ง โอ้โหกราบขอบพระคุณครับสำหรับแก๊กหวยน้ำแก๊กหวยอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์นี่ สุดยอดสุดยอดอ่า เอาละ
กินเปล่า
ลองลิ้มชิมรสได้เลยครับถุงละสิบห้าบาทรีบกินนะครับกินปุ๊บขี้ปั๊บนี่เป็นยาลดความอ้วนอย่างดีเลยล่ะได้แต้มอ่าเป็นยาระบายอ่อนๆถ้ากินน้อยนะถ้ากินมากนี่เป็นยาถ่ายได้สบายเลยไม่ต้องซื้อยาถ่ายทานอ่าถุงละสิบห้าบาทนี่ของในหวยครับเขาประจำการอยู่แถวบางช้างเหนือบางช้างใต้
โอ้ระวังนะคะ ลูกมันหนักมาก
อ่าระวังนะระวังนะคุณพี่อ่าจับลูกไว้นิดนึงเออค่อยๆแต่กันไป เอาละสวยกลับไป ไหลกลับไปในตี พับเพียบห่วงมือแม่วันนี้หัวหน้าลมดีเว้ยสงสัยเข้ารอบแน่
ลมเยอะ
สองร้อยห้าสิบแต่ก็ยังไม่แน่นะพี่รุนนะแปดร้อยสี่สิบห้านี่เป็นตัวเลขที่ผมบอกเลยว่า
หวานนะเปรี้ยวหวาน
แม่ กำเกินฝืนทนละผมบอกให้ เออตอนนี้สองร้อยห้าสิบเวลาดีแต้มดีผู้ชม
เต็ม
ว่างเว้นจากการงานทางบ้านเหน็ดเหนื่อยกันมาผู้ชมนะนี่นะครับสิบคะแนนเบอร์เก้า
ดีได้ไหม
ถือว่าเป็นรางวัลชีวิต
ลูกอะไรอ่ะ
ของเราแต่มาดูมาชมเที่ยวงานแปดสิบคะแนนเอาไหลไปสิบห้าลูกแปรได้ตีแล้วก็ไหลอีกสิบห้า สองร้อยเจ็ดสิบห้า scoreboard นี่ไม่ต้องกลัวครับคอมพิวเตอร์ดีๆนี่แหละเอามาบ่วงสิบห้า
ไหลเต็ม เก้าไหล เก้าไหลเต็ม
อ่าเก้าไหลเต็มมาบ่วงครั้งที่
สอง
สองครับตีใบหนึ่งน้องอ่าลูกเดียวลูกเดียว แชมป์นะพี่นันนะผมบอกเลยครับพี่กายพี่บางกอกน้ำแชมป์ เออบางกอกน้ำผมไม่รู้นะแต่ว่าพี่สุวัสดิ์เขาได้แชมป์ปีกายนี้เยี่ยมมาดูชุดนี้มั่งครับโอ้ทีมพี่ทีมน้องสิบคะแนนหมายเลขหนึ่งสิบเอ็ดนาทีครึ่งสิบเอ็ดรอบครึ่ง
สวัสดีคุณบรรพตค่ะ
สามร้อยแต้ม
คุณคุณจอมนะคะคุณจอมคุณจอม
สิบเอ็ดรอบ ข้ามกันไป
สวัสดีค่ะพี่ตี
โอ้วันนี้สบายผู้ชมนะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะพรุ่งนี้ขอให้ได้แชมป์ขอบคุณค่ะ
โอ้ลมลมไม่มีเลยครับ แปรกลับไปหก เอาละตั้ง แปรกลับไปสี่
สวัสดีคุณสันติภาพนะคะ
ช้าช้าไม่ต้องรีบสิบคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขหก
ขอบคุณค่ะ ไปเหรอ
สหพัฒน์อบถมสิ่งร้ายจากนู่นเลยครับโอ้โห ดูครับผู้ชมอ้าววัดคลองพลูพระรามสาม
สวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีคุณนิชาภาเกิดโพชานะคะ
รัวเลยครับไอ้ดุมเทศกิจ แปรกลับไปสอง พับเพียบห่วงมือ ลอยไว้ล
กราบนุมัสการนะคะหลวงพี่เฉลิมชัยนะคะ
ยได้ เอาละตีตั้ง ครึ่งเวลาต้องมีห้าร้อยนะ
ม่วงรอดนะคะ สวัสดีค่ะ
หกยิ่งดีเจ็ดเข้ารอบเลย สวยครับนั่นต้อม
สวัสดีคุณพันเทพค่ะ
ข้ามกลับมา ช้าไว้ลมมาแล้วประคับประคองไว้
สงขลามีอนุรัตน์สมนัส นครปฐมมีโกศล
เยี่ยมครับจะเป็นมา
อ๋อใช่ค่ะ
เร็วเอาว่าวออกมาได้เลยครับตอนนี้
เบียดเลยค่ะ
อ่าปล่อยสายปล่อยเชือกได้เลยเยี่ยมอีกสิบ
จริงถ้าจริงๆเลยเราก็เป็น
ข้ามกลับไปพี่โต้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราเป็นมวยรองด้วยนะคะวันนี้นะคะ
จับได้จับได้ วันนี้แฟนๆเรามาเยอะ
สวัสดีคุณธีรวัฒน์นะคะ
ลำพังของสุวัฒน์กับมะกอกน้ำนี่ก็จะครึ่งวัดแล้วล่ะเยี่ยม
คุณสมบัติสวัสดีค่ะ
เออข้างห่วง
คุณภาคภูมิสวัสดีค่ะ
สวยค่อยๆ
อ๋อสวัสดีครับ
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ยวันนี้ลมน้อยวันนี้ลมน้อย
สบายเลยไว้โกเว้ย มีเหรียญเงินอยู่ในมือ
ลมมันจะเยอะอีกทีตอนวันที่ตำรวจแข่ง
ผัวกินอยู่ทางนี้เมียโม่อยู่ทางนู้นสบายนะข้ามเข้าไปอีกเออหลบสายตานิดหนึ่งครับซอครับอย่าเห็นแกแดดครับข้ามเข้าไปอีกอ่าลุยลุยลุย
โอ้
อ่าเก็บอาการนิดหนึ่งสามสองห้า
วันนี้
เอาละตั้ง
ทีมนครปฐมมาอยู่นี่กันหมดเลยนะ
มา วงมือแม่วันนี้ทีมนครปฐมมาอยู่นี่หมดแล้วเว้ยโกว่ามีแปลกปลอมก็ชัยภูมินี่แหละ
สวัสดีค่ะเสนัน
ข้ามกันไปอีก
สวัสดีคุณโบราณนะคะบานบุรีนะคะ
เออช้าๆ ไหลโชะ
ตำรวจเตะไม่มีลมมีพายุ
แต่กลับมา ค่อยๆค่อยๆโค้งหลัง
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
เอาละ ตั้ง ลุยนะครับสิบคะแนนออส
คะแนนตอนนี้นะคะสำหรับมะกอกน้ำนะคะสามร้อยยี่สิบห้าคะแนน
ได้นะออสนะ เวลาดีแต้มดีด้วยใครอยากจะดูอยากจะชมก็ขอเชิญเชิญนะด้านนี้
อันนี้คณะแรกนะคะ
เป็นกีฬาตะกร้อลอดห่วงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เดี๋ยวจบวันนี้เราจะรู้แล้วนะคะประเภทมือใหม่กับประเภทขอนะคะทีมอะไรเข้ารอบบ้างนะคะ
อนุรักษ์แล้วก็ส่งเสริมไว้ เอาละตั้งมา ขอบคุณสถานที่หาไว้ให้พระครูบัญชาเจ้า
เดี๋ยวแอดมินจะลงไว้ให้ทางหน้าเพจนะคะว่าทีมอะไรเข้ารอบบ้างแล้วก็แข่งวันไหนเวลาเท่าไหร่นะคะ
นี่นะครับ วัดไร่ขิง อ่านี่นี่ลองวัดไร่ขิงผู้ชมจัดสรรไว้ให้น้ำดื่มก็พี่บรรเจิดเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเอาน้ำดื่มนะน้ำดื่มใกล้จะหมดละเหลืออีกไม่กี่ถ้วยของทางวัดไร่ขิงผู้ชมพระรามหลวงเข้ามาอยู่ในวัดแล้วก็นี่นะครับจิตใจนะผู้ชมนะอ่าร่มเย็นผ่องใสมีแต่ความสุขความเจริญ
สวัสดีค่ะบังแซกสวัสดีค่ะ แม็กปืนโตสวัสดีค่ะ
อ่า เข้ามาวัดไร่ขิงนะผู้ชมนะ
อเนกฉับมิ่งฝันสวัสดีค่ะ
อะไรอะไรก็ดีไปหมด
สวัสดีนะคะ
อิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งบุญอ่าสิบคะแนนครับเบอร์สอง ลุงครับรู้ยังว่าทีมไอ้หัวโล้นเข้า เข้ารอบแล้วลุง เข้ารอบแล้วนะไอ้หัวล้านเข้ารอบแล้วแต่วันนี้ผมได้เชือดไอ้หัวล้านเรียบร้อยไปแล้วอ่า
วัวตม
เอาละพรุ่งนี้สิบโมงเช้านะแฟนๆ
ทีสปอร์ต
คุณพี่ดง